ราชภัฏมหาสารคามนั้นเป็นนามพระราชทานแห่งองค์ภูมิบาลภูมิพลล้นเกล้าพระราชลัญจากรคู่มหาวิทยาลัยเรา หัวใจทุกดวงแนบเนาใต้ร่มเงา
สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นและศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์ดรสมเจตภูศรีนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นและศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมจำปีหลวง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้น สอง อาคารปฏิบัติการกลางวิทยาศาสตร์ อาคาร สามสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยมีรองศาสตราจารย์ ดรสุวกิจศรีปัฏฐา นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานสำหรับพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นและศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีจำนวนผู้เข้ารับรางวัลแบ่งตามประเภทได้แก่ รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศจำนวน แปด รางวัล รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นจำนวน หกสิบแปด รางวัล รางวัลศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าจำนวน หกสิบ รางวัลทั้งนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสมเจตภูศรี นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รองศาสตราจารย์ดรสุวกิจศรีปัฏฐา นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนรพัฒน์น้อยหลุบเหลารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมมอบโล่เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าและศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และศิษย์เก่าร่วมเป็นเกียรติในพิธีครั้งนี้ค่ะ
ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม